แล้ววันนี้ล่ะ วันนี้สระอะไร วันนี้สองสระ ในบทเดียวมีสองสระเลยนะคะ สระตัวที่หนึ่งคือสระ สระอึ เอาอ่านพร้อมกัน อึ อึ คล้ายๆกับสระอะไรคะ คล้ายๆกับสระอิ สระอี สระอือ อิ อี อึ อือ อันนี้คือสระอึ สระอึ ต้องมีกลมๆอยู่ด้วยนะคะ เรียกว่าสระอึ สระอึ แยกให้ออกนะคะ สระอึมีอะไรคะ กลมๆอยู่ข้างบน สระอึ ผ่านนะ สระอึเอาไปได้ สระอึ สระที่สองที่จะเรียนวันนี้คือสระ นี่ โอกับอะ เรียกสระโอ สระโอ โอ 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 สระโอ ถ้าเอาสระอะออกจะกลายเป็นสระโอ แต่ถ้าสระอะเข้ามาจะกลายเป็นสระโอ สระโอ นะคะ สระโอ ได้นะ โอกับอะเป็นโอ อ้าวไป วันนี้เราเรียนสองสระเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีแค่ อี พี เดียวด้วย เพราะว่าในหนังสืออ่านออกเขียนได้ ไม่ได้มีอะไรให้เขียน นักเรียนก็ต้องเตรียมสมุดไว้เลยนะ แต่ตอนนี้ต้องไปอ่านกันก่อน ไปอ่านหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มนี้กันก่อน เปิดเลย บทที่ ยี่สิบสี่ สระอึกับสระโอ เปิดเลยค่ะ บทที่ ยี่สิบสี่
บทที่ยี่สิบสี่ สระอึ สระโอ สระอึ คล้ายๆกับสระอะไรบ้างคะ คล้ายๆกับสระอิ สระอี แต่มันเปลี่ยนตรงไหน ตรงมันไม่มีหาง แต่มันมีกลมๆอยู่ใช่ไหมคะ สระอึ แล้วสระโอ สระโอมีโอกับอะ สระโอมีโอกับอะ วันนี้สระอึกับสระโออยู่ในบทเดียวกันเลยนะคะ อันนี้สระอะไรนะ สระอึ สระโอ อึ โอ อึ โอ อ้าว มาอ่านอันที่หนึ่งก่อน สระอึ อ่านตามคุณครูก่อนนะคะ ใครอึ ใครอึ เหม็นตึตึ มาดูรึ ใครอึเหม็น เช้าสายบ่ายและเย็น ใครอึเหม็นมาดูรึ เอาอีกหนึ่งรอบพร้อมๆกันค่ะ ใครอึ ใครอึ เหม็นตึตึ มาดูรึ ใครอึเหม็น เช้าสายบ่ายและเย็น ใครอึเหม็น มาดูรึ แล้วก็ไปดูสระโอกัน สระโอรอบที่หนึ่งอ่านตามคุณครูนะคะ โต๊ะเอ๋ยโต๊ะ โต๊ะเอ๋ยโต๊ะ มาโละไข่แดง เอาไฟแดงแดง มาแยงก้นโต๊ะ รอบที่สองอ่านพร้อมกันค่ะ โต๊ะเอ๋ยโต๊ะ โต๊ะเอ๋ยโต๊ะ มาโละไข่แดง เอาไฟแดงแดง มาแยงก้นโต๊ะ อีกหนึ่งรอบนะคะ อ่านตั้งแต่สระอึเลย อีกหนึ่งรอบพร้อมกันค่ะ ใครอึ ใครอึเหม็นตึตึ มาดูรึ ใครอึเหม็น เช้าสายบ่ายและเย็น ใครอึเหม็นมาดูรึ โต๊ะเอ๋ยโต๊ะ โต๊ะเอ๋ยโต๊ะ มาโละไข่แดง เอาไฟแดงแดง มาแยงก้นโต๊ะนะคะเรียบร้อยแล้ว
เรื่อง ตื่นแล้วเข้ามาใกล้ๆจะได้ยินชัดๆนะคะ มาทบทวนกันก่อนเลย เจอกันคุณครูก็ไม่ถามอะไรแล้ว คุณครูถามแต่เรื่องสระตอนนี้ เมื่อวาน เมื่อวานเราเรียนสระอะไรกันคะ เมื่อวานเราเรียนสระ สระเอสระเอมีเอ ออะเอออะ นะคะ อ่านเยอะๆสระเอจำได้สระเอจำได้ ไม่รอช้าไปทบทวนคำกันเลย วันนี้ไปทบทวนคำกันเลย วันนี้มีแค่ห้าคำห้าคำนิดเดียว เอาขึ้นมาเลยห้าคำมา ขึ้นมาแล้วห้าคำเดี๋ยวเราจับมาทีละหนึ่งคำเอาคำที่หนึ่งก่อนเลย ข้างบนสุดเอามาคำที่หนึ่งอ่านว่า จอเอเจ จอเอเจอ เจอเจอเจอ เจอเจอ เจอได้ไหมคะจอเอเจอจอเอเจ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 อกัน ข้างหน้าสระเอข้างหลังสระเออจอเอเจอจอเอเจอเจอเจอ กลับไปอยู่ที่เดิมไป ต่อไปคำที่สองคำที่สองตรงนี้ คำที่สองปอไอไปถอเอเถอะไปเถอะ ไปเถอะปอไอไปถอเอเถอะไปเถอะคำว่าไปต้องใช้ไม้มาลายนะคะ ใช้ไม้มาลายปอไอไปถอเอเถอะไปเถอะ ไปเถอะอ่ะไปเถอะกลับไปอยู่ที่เดิม ต่อไปคำที่สามมาค่ะคำที่สามยอเอเยอะยอแอะแยะเยอะแยะยอเอเยอะยอแอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ สระเอกับสระแอะสระเอกับสระแอะเยอะแยะจำได้ไหมคะจำได้นะ เยอะแยะยอเอเยอะยอแอะแยะเยอะแยะจำได้กลับไปที่เดิม ต่อไป ต่อไปคำที่สี่มาคำที่สี่มานี่คำที่สี่สะกดก่อนลอเอเลอะทอเอเทอะเลอะเทอะเลอะเทอะลอเอเลอะทอเอเทอะเลอะเทอะ เลอะเทอะ เลอะเทอะ ได้นะเอากลับไปค่ะเลอะเทอะและคำสุดท้ายมา งอเอะเงอะงออะงะเงอะงะเงอะงะเงอะงะทำอะไรไม่ค่อยถูกเงอะเงอะงะงะทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะคะเงอะงะส่วนมากจะเป็นคนแก่หรือว่าคนได้รับบาดเจ็บคนป่วยนะคะทำอะไรเงอะงะเงอะงะอ่าทำอะไรไม่ค่อยสะดวกนะคะเงอะงะงอเอะเงอะงออะงะเงอะงะเงอะงะได้ไหมคะได้นะเงอะงะกลับไปมาดูมาดูอีกครั้งหนึ่งคำที่หนึ่งเจอเจอคำที่สองไปเถอะ คำที่สามเยอะแยะ สี่เลอะเทอะ ห้าเงอะงะได้นะคะอ่าคุณครูชี้นักเรียนอ่านทีละคำคำที่หนึ่งอะไรคะ เจอเจอ ไปเถอะ เยอะแยะ เลอะเทอะ เงอะงะเรียบร้อยแล้วทบทวนสระ
เขียน ตาม คำ บอก แล้วก็เขียนเลขหนึ่งถึงห้าค่ะวันนี้แค่ห้าข้อนะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ้าวห้าข้อ มาพร้อมหรือยังพร้อมจะเขียนหรือยังคะข้อหนึ่งไปแล้วนะข้อหนึ่งเลยข้อหนึ่งคำว่าข้อหนึ่งคำว่าเจอเจอ เจอเจอ เจอเจอ เฉลยเจอเจอเขียนยังไงคะเจอเจอจอเอเจอ จอเอเจอ จอเอ เจอ จอเอเจอเจอเจอ เขียนถูกกันไหมคะตรวจเลย ตรวจก่อนตรวจก่อนถูกไหมคะ ไปต่อกันที่ข้อสองข้อสองคำว่า ไปเถอะ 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 เฉลยข้อสองไปเถอะปอไอไปต้องใช้สระไอไม้มาลาย ปอปลาปอไอไป ถอเอเถอะถอถุงนะคะ ถอเอเถอะ ไปเถอะ อ้าวไปเถอะ ต่อไปข้อสาม ข้อสาม เยอะแยะ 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 เฉลยเยอะแยะ เยอะแยะ ยอเอเยอะ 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 ยอแอะแยะ เยอะแยะ ถูกไหมคะเยอะแยะ ไปกันต่อเลยนะต่อเลยข้อสี่ข้อสี่คำว่าเลอะเทอะ เลอะเทอะ เลอะเทอะ เฉลยเลอะเทอะลอเอเลอะลอเอเลอะ ทอเอเทอะใช้ทอทหารนะคะทอเอเทอะ เลอะเทอะเขียนได้ไหมเลอะเทอะ สุดท้ายข้อห้า ข้อห้าคำว่าเงอะงะ เงอะงะ เงอะงะ มาเฉลยสุดท้ายแล้วเงอะงะเขียนยังไงคะเงอะงะใช้ตัวงองู งออึเงอะสระอึเอออะ เงอะ งะงออะงะเงอะงะถูกไหมคะตรวจเลยวันนี้แค่ห้าข้ออ้าวถูกไหมเสร็จแล้วขีดเส้นใต้ ได้เต็มกันหรือเปล่าคะ ตรวจเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วนะอ่ะมาอ่านพร้อมกันหนึ่งรอบค่ะคำที่หนึ่งอ่านว่า เจอเจอ ไปเถอะ เยอะแยะ เลอะเทอะ เงอะงะ เสร็จแล้วห้าข้อวันนี้ง่ายๆใช่ไหมคะทำได้ทุกคนนะอ่ะหมดแล้ววันนี้เดี๋ยวเจอกัน
เรียบร้อยแล้วทั้งสองเล่มนะคะ วันนี้มี อี พี เดียว มีวิดีโอเดียว ดูทีเดียวจบเลย เสร็จแล้วนะคะ เขียนตามคำบอกเรียบร้อยแล้ว ไหนทบทวนหน่อย วันนี้เราทบทวนสระของเมื่อวานคือสระเอะสระเอะมีเอออะเรียกสระเอะจำได้หรือยังคะสระเอะอ่านเยอะๆสระเอะจำได้ อ่านเยอะๆสระเอะจำได้เอออะเรียกสระเอะไปได้สระเอะอ่ะแล้ววันนี้นะคะ วันนี้มีสองสระคือสระ อึกับสระโออึกับโออึกับโอจำได้ไหมคะจำได้นะทำยังไงให้จำแม่นแม่นทำยังไงให้จำเลย ต้องอ่านเยอะๆคุณครูบอกหลายครั้งแล้วต้องอ่านเยอะๆฝึกฝนเยอะๆกลับไปเสาร์อาทิตย์ไม่เรียนทำอะไรดีคะอ่านหนังสือเล่นได้ไหมเล่นได้เล่นได้ค่ะ แต่อย่าลืมทบทวนเปิดหนังสือสักนิดเปิดดูแล้วก็อ่านด้วยไม่ใช่ดูอย่างเดียวอ่านด้วยนะคะอ่าวันนี้ไปพักผ่อนได้แล้ววันนี้วันศุกร์แล้วเจอกัน